สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Jwn เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้โดนเข้าแล้ว ฟาดกลับสุเทพ ย้อนดูตัวเองบ้าง ต้องโทษคดีกบฏ อย่ากล้าหาญวิจารณ์ อดีตนายกรัฐมนตรี หลังสุเทพลั่น ไม่อยากเดินขบวนอีก บอกสยองหลังอุ๊งอิ๊งประกาศ เพื่อไทยต้องชนะแลนด์สไลด์โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวอรุณีกาสยานนท์ รองเลขาธิการพรรคเพื่อไทย ได้กล่าวถึงกรณีที่นายสุเทพเทือกสุบรรณ อดีตแกนนำม็อบกปปส.หรือนกหวีด ได้วิพากษ์วิจารณ์ การแสดงวิสัยทัศน์ของนางสาวแพทองธารชินวัตร ประธานที่ปรึกษาด้านการมีส่วนร่วมและนวัตกรรม พร้อมย้อนกลับไปถึงการบริหารประเทศในช่วงรัฐบาล ดอกเตอร์ทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี สร้างความเสียหายให้กับประเทศ ว่าอยากจะให้นายสุเทพย้อนกลับไปดูผลงานของตัวเอง ที่มองเห็นเป็นเชิงประจักษ์ว่า ได้สร้างคุณงามความดี สร้างประโยชน์อย่างไรให้กับประเทศบ้าง นับตั้งแต่การพาม็อบนกหวีดออกมาชัตดาวน์กรุงเทพ ปิดสถานที่ราชการ ขัดขวางการเลือกตั้ง เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จนนำไปสู่การรัฐประหารและบริหารประเทศถอยหลังเข้าคลองมาถึงทุกวันนี้ โดยนายสุเทพกับพวกถูกฟ้องร้องทั้งทางแพ่งและทางอาญา ถูกศาลชั้นต้นตัดสินจำคุกไปแล้ว พฤติการของนายสุเทพกับพวกปรากฏภาพออกสื่อทั่วโลก โดยเฉพาะการขัดขวางการเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ทำให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะ ถูกคณะกรรมการการเลือกตั้งฟ้องร้องทางแพ่ง อาจต้องชดใช้ค่าเสียหาย สามพันหนึ่งร้อย ล้านบาท นายสุเทพกวักมือเรียกคณะรัฐประหารทั้งหมดคือผลงานของนายสุเทพที่คนไทยจดจำ ในฐานะที่เป็นต้นตอแห่งการผลักประเทศให้ตกต่ำดำดิ่งสู่ความเสียหายจนถึงวันนี้ ส่วนกรณีนายสุเทพออกมาพูดเรื่องการเผาบ้านเผาเมือง คุณอรุณีกล่าวว่าคำพูดดังกล่าวเป็นเพียงวาทกรรมที่เอาไว้หลอกคนกลุ่มเดิม ด้วยชุดข้อความเดิม ทั้งที่ในข้อเท็จจริง ศาลอาญาพิพากษายกฟ้องคดีชายชุดดำและคดีระเบิดในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม แล้ว คดีชายชุดดำจบแล้ว จึงอยากให้นายสุเทพหยุดการกระทำที่สร้างความเสียหายให้กับประเทศได้แล้ว วันนี้ต้องถามว่าความน่าเชื่อถือของนายสุเทพยังเหลืออยู่หรือเปล่า ดังนั้นจึงไม่ควรออกมาวิพากษ์วิจารณ์อดีตนายกรัฐมนตรีที่มาอย่างถูกครรลองของประชาธิปไตย เป็นนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นที่ยอมรับในเวทีโลกทั้งสองคน แต่นายสุเทพกับพวกเรียกคณะรัฐประหารให้มารัฐประหาร ทำให้ประเทศไทยเดินมาถึงจุดนี้ จุดที่มีหนี้สาธารณะเกือบ สิบ ล้านล้านบาท คนตกงาน คนฆ่าตัวตายมากที่สุดเป็นประวัติการณ์ คุณอรุณีกล่าว โดยก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน เฟซบุ๊กส่วนตัวสุเทพเทือกสุบรรณ ของนายสุเทพเทือกสุบรรณ ประธานมูลนิธิมวลมหาประชาชน เพื่อการปฏิรูปประเทศไทย หรือมปท ได้เผยแพร่รายการ คุยกับลุง อี พี ยี่สิบหก โดยนายสุเทพได้กล่าวว่า เมื่อ สองถึงสาม วันก่อน ได้อ่านหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่ง พาดหัวข่าวว่า ลูกสาวของนายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีประกาศว่า ถ้าพรรคเพื่อไทย ได้บริหารประเทศติดต่อกัน แปด ปี คนก็จะไม่อยากย้ายประเทศ คนที่อยู่ต่างประเทศก็จะกลับมา ประเทศก็จะมั่งคั่ง ประเทศก็จะเจริญ จึงอยากถามว่าจำได้ไหมว่านายทักษิณ ผู้สถาปนาระบอบทักษิณได้เข้ามามีอำนาจ บริหารประเทศติดต่อกันหลายปี ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เป็นต้นมา ได้สร้างความเสียหายให้กับประเทศ และสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชน แสนสาหัส ใช้อำนาจหน้าที่แสวงหาผลประโยชน์ให้กับตัวเอง โกงชาติบ้านเมือง ไปเป็นแสนล้าน ใช้อำนาจหน้าที่ โดยไม่เคารพต่อกฎหมาย มีการทุจริตในยุคนั้นมากที่สุด จนประชาชนทนไม่ได้ รวมตัวกันเป็นกลุ่มพันธมิตรเสื้อเหลือง ออกมาเดินขบวนต่อต้านระบอบทักษิณทั่วประเทศ นายสุเทพกล่าวต่อว่าเลือกตั้งก็โกง จนในที่สุดถูกยุบพรรคไทยรักไทย เปลี่ยนชื่อเป็นพรรคพลังประชาชน ก็ยังโกงเลือกตั้งอีก และถูกยุบพรรคอีก จึงได้เปลี่ยนชื่อมาเป็นพรรคเพื่อไทย เพราะฉะนั้นเราต้องไม่ลืมว่าพรรคเพื่อไทย ทุกวันนี้รากเหง้ามาจากพรรคไทยรักไทย ยังเป็นส่วนหนึ่งของระบอบทักษิณที่เราไม่สามารถไว้วางใจได้ ว่าถ้าเขาบริหารประเทศแล้ว จะทำให้ประเทศ มั่งคั่งร่ำรวยเจริญ ไม่มีคนอยากย้ายประเทศ นายสุเทพกล่าวอีกว่าในเรื่องของคนอยากย้ายประเทศนั้นตนไม่คิดว่าคนส่วนใหญ่ต้องการย้ายประเทศไปอยู่ที่ไหน เพราะประเทศไทยดีที่สุดแล้ว อย่าไปอยู่เลย ต่างประเทศไม่สนุก อากาศก็ไม่ดี ภาษีก็แพง ตนเคยอยู่ต่างประเทศเคยเป็นกรรมกรอยู่ต่างประเทศมาแล้ว ไม่สนุกเลย คนที่อยู่ต่างประเทศแล้วมีความสุขสบาย ก็ต้องแบบนายทักษิณโกงไปรวยล้นฟ้าสุขสบาย มีบ้านอยู่หลายประเทศ มีเครื่องบินเจ็ตบินไปบินมา นายสุเทพกล่าวต่อว่า ได้รับฟังสิ่งที่นางสาวแพทองธารพูด อยากบอกว่าอย่าลืมความหลัง เพราะเพิ่งผ่านมาไม่นานนี้เอง ถ้าระบบทักษิณไม่สร้างความเลวร้ายขึ้นในประเทศ บ้านเมืองเราจะเจริญและสุขสบายมากกว่านี้สิ่งที่ทำร้ายประเทศไทยมากที่สุดคือ การทุจริตคอร์รัปชัน สมัยนายทักษิณทุจริตคอร์รัปชัน จนศาลตัดสินลงโทษจำคุก ก็หนีไปต่างประเทศ แล้วก็เอาคนของตัวเองออกมาก่อเหตุ ก่อจลาจล เผาบ้านเผาเมือง ฆ่าประชาชน ฆ่าตำรวจ ฆ่าทหาร พอถูกดำเนินคดีก็เอาพวกตัวเองที่อยู่ในสภา ออกกฎหมายนิรโทษกรรม จะลบล้างความผิดทั้งหมด อีกทั้งยังจะลบล้างความผิดให้นายทักษิณที่หนีคดีทุจริตเพื่อให้กลับประเทศมาอย่างเท่ๆ ไม่ต้องติดคุกอีก นายสุเทพกล่าวอีกว่าวันนี้ประเทศขาดงบประมาณในการบริหาร รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ทำงานหน้าเขียวหน้าแดงทุกวัน เงินทองไม่คล่องมือเพราะเหตุคนในระบอบทักษิณทุจริตฉ้อโกง โกงชาติ โกงประชาชนไปทั้งสิ้น นี่ประกาศว่าเลือกตั้งคราวหน้าจะต้องแลนสไลด์ จะต้องเป็นพรรคการเมืองพรรคเดียว มาบริหารประเทศ ผมสยองเลย กลัวเลย เพราะเห็นมาแล้ว พี่ชายเป็นนายกก็โกง น้องสาวเป็นนายกก็โกง และถ้าลูกสาวมาเป็นนายกอีก แล้วก็โกงอีกจะทำอย่างไร ผมไม่อยากเดินขบวนอีกแล้ว วันนี้เราต้องเปลี่ยนรูปแบบวิธีการต่อสู้ เขาต่อสู้โดยผ่านทางโซเชียลมีเดีย พวกเราคนรักชาติบ้านเมืองก็ต้องต่อสู้กันโดยโซเชียลมีเดีย ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ มติชนและแนวหน้าขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดี